ไปที่หนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะก่อนเมื่อวานนี้เนี่ยทีมข่าวของเราอย่างคุณพึ่งเขาเดินทางไปที่ในส่วนของช่องวันมานะฮะเมื่อวานณเดชน์แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายที่หลายคนจับตามองกันอยู่ว่าเอ๊ะเรื่องนี้นั้นนะฮะจะได้ชมกันยังไงบ้างจะมีความแปลกใหม่ยังไงบ้างณเดชน์ก็เปิดใจหมดเลยนะว่าความสนุกสนานในของฟ้าจรดทรายรูปแบบละครเวทีเป็นยังไงกันบ้างแต่แน่นอนว่านอกจากเรื่องของละครเวทีที่จะได้ชมในปีนี้แล้วเนี่ยน้องแพรว
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
ยังมีเรื่องของหวานใจหัวใจด้วยที่บอกไปแล้วเมื่อวานนี้ที่เราบอกไปว่าคือคุณณเดชน์ออกมาอัปเดตแล้วก็บอกว่าเอ้ยขอโทษนะกับสิ่งที่พูดไปขอโทษยาย่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกับสิ่งที่บอกเรื่องของงานแต่งงานที่เลื่อนออกไปใช่ไหมแต่นี่อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้นักข่าวแอบตกใจนิดนึงนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการอัปเดตสุขภาพของคุณพ่ออย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าณเดชน์เนี่ยคุณพ่อก็มีสุขภาพที่แข็งแรงก็จริงแต่คุณพ่ออายุก็เรียกว่าสูงแล้วนะ
อ๋อที่ล่าสุดอา อือๆ อือ ๆ ๆ ๆ อืม อืม
อายุสูงแล้วก็จะมีเห็นหนุ่มณเดชน์เนี่ยคอยดูแลคุณพ่อไม่ห่างคุณพ่อก็จะมีการนั่งรถเข็นเนาะพาไปโน่นไปนี่ไปนั่นเห็นบ่อยๆเป็นภาพโมเมนต์ที่น่ารักมากนะฮะซึ่งทีนี้แหละหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะเมื่อตอนช่วงงานแต่งงานแล้วเนี่ยจะมีการถ่ายภาพกับครอบครัวไหม
อืม ค่ะ อือ ๆ
อ่าณเดชน์ก็เปิดใจออกมาบอกว่าก็มีแน่นอนแต่อาจจะต้องหาเวลาไปถ่ายกับคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีว่าคุณพ่อเนี่ยอายุเยอะแล้วนะฮะสุขภาพแข็งแรงดีก็จริงนะฮะแต่ก็ยังตอนนี้ก็คือนอนนอนอยู่กับเตียง
อะ มันมีเรื่องของเรื่องหนึ่ง
อืม
คือก่อนหน้าเนี้ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดจัดงานแต่งงานนี่คืออาจจะจัดที่ประเทศไทย รวมถึงอาจจะเป็นประเทศนอร์เวย์
ใช่
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของญาญ่า
ถูกต้อง
เอ่อ ซึ่งเป็นบ้านของคุณพ่อยาย่าด้วย
ถูกต้อง
อะ ก็เลยมาโยงถึงเรื่องภาพในครอบครัวว่ามันจะปรากฏยังไง อะไรยังไง
ใช่แล้ว
พี่ณเดชน์ก็เลยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้
อืม ถูกต้องแล้วมีเสียงพี่ณเดชน์ด้วยเพราะพี่ณเดชน์บอกว่าแม้ว่าคุณพ่อจะแข็งแรงนั้นก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าคุณพ่อนั้นนะฮะเป็นกังวลอยู่เหมือนกันอ่ะไปฟังดีกว่าครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะอาจจะเดินทางไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าคุณพ่อก็ติดเตียงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบมีบอกคุณพ่อหรือว่าอาจจะเป็นแบบ พาป๊าป๊าไปด้วยแล้วก็อาจจะไปถ่ายรูปกับป๊าอะไรเงี้ย <laughs> ก็เดี๋ยวดูตามตามสถานการณ์โอกาสอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ อืมเพราะคุณพ่อก็ก็ ก็ตอนนี้ก็รับรู้น้อยน้อยลงอยู่ประมาณหนึ่งใช่แต่ว่าร่างกายแข็งแรงหมดครับร่างกายแข็งแรงหมด
อ่ะก็คือชัดเจนว่าในเรื่องของการที่จะไปถ่ายรูปก็คือต้องไปถ่ายรูปแหละ
เอ่อคุณภาพกับ
อืม
นะฮะส่วนคุณพ่อนั้นสุขภาพดีก็จริงแต่เรื่องของการรับรู้นั้นก็คืออาจจะจำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ
อือ ๆ ๆ
ซึ่งเราจะเห็นภาพโมเมนต์ที่ณเดชน์ดูแลคุณพ่อน่ารักมากเป็นเรื่องที่แฟนๆชื่นชมอย่างมากเลยเป็นภาพโมเมนต์ที่คือทุกคนบอกว่าอุ้ยน่ารักชื่นฉ่ำหัวใจแล้วก็เป็นลูกแบบอย่างที่ดีนี
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงตัวอย่างที่ดีเนาะ
่ ครับ
สำหรับคุณ คุณลูกที่ดูแลคุณพ่อค่ะ
ใช่แล้ว
อะ